เราเดินทางสู่ยอดเขาอีกแห่งที่มอบประสบการณ์อันน่าทึ่ง Glacier 3000 ดินแดนแห่งหิมะและน้ำแข็ง ที่ซึ่ง Peak Walk สะพานแขวนหนึ่งเดียวในโลก ที่เชื่อมระหว่างสองยอดเขา รอท้าทายความกล้าของผู้มาเยือน การก้าวเดินบนสะพานแห่งนี้ คือการเดินอยู่เหนือหมู่เมฆท่ามกลางทิวทัศน์ของเทือกเขาแอลป์ที่ทอดยาวสุดลูกหูลูกตา คุณจะรู้สึกได้ถึงอากาศที่บางเบา และความเย็นที่สัมผัสผิว มันคือความรู้สึกของการยืนอยู่บนจุดสูงสุด ที่สามารถมองเห็นยอดเขาชื่อดังกว่า 24 ยอด ที่มีความสูงเกิน 4,000 เมตรได้พร้อมกัน ตั้งแต่มงบลองไปจนถึงแมทเทอร์ฮอร์นและยุงฟรัก แม้บางครั้งม่านหมอกจะเข้าบดบังทัศนียภาพ แต่นั่นกลับยิ่งเพิ่มความรู้สึกลึกลับ และน่าค้นหาให้กับสถานที่แห่งนี้ มันคือการยืนอยู่บนจุดสูงสุด ที่ทำให้เรารู้สึกเป็นหนึ่งเดียวกับท้องฟ้าและขุนเขา เป็นการสัมผัสกับความยิ่งใหญ่ของธรรมชาติ ในรูปแบบที่ไม่อาจหาได้จากที่ใด นอกจากสะพานแขวนแล้วที่นี่ยังมีกิจกรรมอื่นๆ เช่น Alpine Coaster รางเลื่อนบนภูเขาที่สูงที่สุดในโลก ที่จะพาคุณดิ่งลงไปตามความลาดชันด้วยความเร็วที่น่าตื่นเต้น หรือการเดินบนธารน้ำแข็ง ที่จะทำให้คุณได้สัมผัสกับโลกยุคน้ำแข็งอย่างแท้จริง Glacier 3000 ไม่ใช่แค่จุดชมวิว แต่เป็นสนามเด็กเล่นบนที่สูงที่มอบความทรงจำไม่รู้ลืม